ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้เราจะมาพูดถึงทำบุญแล้วทำไมต้องอธิษฐานจิต เวลาทำบุญแล้วอธิษฐานจิต คำอธิษฐานจิตของเราจะเป็นจริงในปัจจุบันได้อย่างไร แล้วมีหลักในการอธิษฐานจิตที่ถูกต้องอย่างไร โดยก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าในการทำบุญทำทานแต่ละครั้งนั้น ไม่ว่าจะอธิษฐานหรือไม่อธิษฐานก็ตาม บุญย่อมส่งผลอย่างแน่นอน แต่จะมีความแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูกันค่ะ การอธิษฐานจิตคืออะไร สำหรับคำอธิษฐานที่พวกเราได้ยินได้ฟังกันมา คือการตั้งผังสำเร็จขึ้นมาในใจ โดยอาศัยบุญที่ทำในแต่ละครั้งมาเป็นงบประมาณ ช่วยส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จขึ้น มายกตัวอย่าง เวลาที่เขาจะสร้างบ้านกันสักหลังหนึ่ง คนที่มีปัญญา มีความรู้ เขาก็จะเขียนแบบบ้านที่จะสร้าง ทำเป็นแบบพิมพ์เขียวขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นแก้ไขแล้วแก้ไขอีก จนกระทั่งได้แบบที่ถูกใจ คือรบกันในกระดาษให้เสร็จก่อนนั่นเอง เมื่อได้แบบบ้านเรียบร้อยแล้วก็จัดเตรียมงบประมาณ และไปหาช่างมา ถึงเวลาก็สร้างบ้านตามแบบที่ได้เตรียมเอาไว้ ทำอย่างนี้จะใช้เวลาในการก่อสร้างไม่มาก วัสดุที่ใช้ก็ไม่เสียหาย ไม่เปลืองงบประมาณ และสามารถกำหนดเวลาได้ชัดเจน ส่วนคนบางประเภทไม่ได้เขียนแบบบ้านที่จะสร้างออกมาก่อน แค่นึกๆอยู่ในใจก็ลงมือสร้างเลย ปรากฏว่ากว่าจะสร้างบ้านเสร็จต้องสร้างไปหรือไป ปรับไปเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา ทำให้เสียเวลาแล้วก็เปลืองงบประมาณด้วย เช่นเดียวกันในการประกอบคุณงามความดี ด้วยการทำทาน ด้วยการสงเคราะห์ ด้วยการรักษาศีล ด้วยการศึกษาธรรมะ หรือว่าจะนั่งสมาธิภาวนาให้ใจใสก็ตาม ไม่ว่าเราจะอธิษฐานตั้งเป็นผังสำเร็จขึ้นมาหรือไม่ เมื่อถึงเวลาแม้บุญจะส่งผลออกมาตามปกติ เหมือนอย่างกับการปลูกต้นไม้ เช่น เมื่อปลูกต้นกล้วยลงไป แล้วรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ถึงเวลาที่ต้นกล้วยนั้นจะออกใบ ออกปลี แล้วก็กลายเป็นผลให้เรากินในที่สุด ในการประกอบคุณงามความดีต่างๆก็เหมือนกัน เมื่อเราปลูกพืชแห่งความดีลงไปแล้ว ถึงเวลาผลแห่งความดีก็จะออกมา แต่ว่าถ้าเราไม่ได้อธิษฐานตั้งผังเอาไว้ให้ดี พอบุญส่งผล บางทีบุญที่เกิดขึ้นมาอาจจะไม่ไปต่อบุญ แต่จะไปต่อบาปเข้าก็ได้ ยกตัวอย่างเคยทำทานเอาไว้ดีถึงคราวบุญส่งผลทำให้กลายเป็นคนรวยขึ้นมาซึ่งอาจจะรวยในชาตินี้หรือว่าชาติไหนๆก็ตามแต่เนื่องจากไม่ได้วางแผนเอาไว้ว่าจะใช้เงินอย่างไร พอดีมีเพื่อนมาชวนไปดื่มเหล้าหรือมาชวนไปเล่นไพ่เราก็ไปกับเขาทันทีเพราะฉะนั้นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงด้วยหยาดเหงื่อของเราเองกลับกลายมาเป็นอุปกรณ์พาเราลงนรกเพราะว่าเราใช้เงินไม่เป็นส่วนใครที่ทำบุญแล้วอธิษฐานจิตคือตั้งผังสำเร็จที่จะเอาบุญไปต่อบุญคนคนนั้นย่อมมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป การให้ผลของบุญในชาติปัจจุบัน ถ้าทำบุญถูกเนื้อนาบุญเต็มที่เช่นทำบุญกับพระอรหันต์หรือว่าทำบุญกับพระภิกษุผู้ทรงศีลทรงธรรมบุญนั้นก็สามารถออกผลได้ในปัจจุบันชาตินี้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าถ้าทำไม่ค่อยถูกเนื้อนาบุญแล้วใจของเราเองก็ยังไม่ค่อยจะใสนักหรือทำบุญไม่ค่อยจะถูกวิธีสักเท่าไหร่ผลบุญแม้จะออกมาในชาตินี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร จนกระทั่งบางครั้งทำให้เรารู้สึกว่าทำไมบุญไม่ส่งผลสักทีถ้าจะต้องไปรอผลบุญในชาติหน้าเสียแล้วซึ่งความจริงบุญส่งผลตั้งแต่วินาทีแรกที่เราทำบุญนั่นแหละเพียงแต่ว่าจะมากหรือน้อยเท่านั้น ยกตัวอย่างการปลูกกล้วยอีกเหมือนกันเราปลูกกล้วยวันนี้สิ่งแรกที่ได้รับในขณะนั้นก็คือได้ความชื่นใจว่าฉันปลูกกล้วยถูกต้องตามฤดูกาลแล้วครั้นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆผลก็จะเกิดขึ้นมาตามลำดับตั้งแต่ได้ใบตองมาห่อขนมได้ปลีกล้วยมาจิ้มน้ำพริกจนกระทั่งได้ผลกล้วยมากิน ยังไม่พอถึงเวลาแม้กล้วยต้นนี้จะตายไปก็ยังมีหน่อใหม่แตกออกมาอีกและหน่อใหม่ที่แตกออกมานี้ก็จะให้ผลเป็นทอดๆต่อไป การทำบุญของเราก็เหมือนกันทำบุญในชาตินี้บุญที่ส่งผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะอธิษฐานหรือไม่ได้อธิษฐานก็ตามยิ่งกว่านั้นผลบุญยังตามข้ามภพข้ามชาติต่อไปได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่สงสัยเลยว่าทำบุญแล้วจะได้ผลในชาตินี้ไหมได้แน่นอนแถมบุญยังตามไปชาติหน้าอีกด้วยคือตามไปจนกว่ากำลังบุญที่ทำไว้จะหมดนั่นแหละ สำหรับหลักการอธิษฐาน หลักในการอธิษฐานง่ายๆตามที่ปู่ย่าตายายของเราท่านได้สั่งเอาไว้ว่าจะอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานเอาไปเถอะแต่ว่าต้องให้รัดกุมด้วยเช่น ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าทำดีแล้วนี้ไม่ว่าบุญจากการทำทานบุญจากการรักษาศีลบุญจากการทำภาวนาก็ตาม 1. ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ด้วยกาย วาจา ใจยิ่งยิ่งขึ้นไป 2. ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ไม่ว่าจะอีกกี่ภพกี่ชาติก็ตามถ้าหากพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่ไหนขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดที่นั่น 3. เมื่อได้เกิดในถิ่นที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองแล้วขอให้ข้าพเจ้าขยันที่จะทำทานรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ถ้าเราศึกษาธรรมะบทไหนมาหรือว่าประสบอุปสรรคในชีวิตด้วยเรื่องอะไรมาให้เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นคำอธิษฐานเพื่อป้องกันและแก้ไขตัวเองให้เรียบร้อยเช่นทั้งที่เราตั้งใจทำความดีมาตลอดชีวิตแต่ว่ามีเพื่อนร่วมงานที่เกเรเหลือเกินข้างบ้านก็มีแต่พวกขี้เมาเพราะฉะนั้นเวลาทำบุญแต่ละครั้งจึงอธิษฐานว่า สาธุนับแต่วันนี้เป็นต้นไป คนภัยคนพาลอย่าได้เจออีกเลยเพื่อนบ้านพาลก็ไม่เอาเพื่อนร่วมงานพาลก็ไม่เอาแม้ที่สุดพี่น้องพาลก็อย่าได้เจอเลย คือเมื่อประสบทุกข์ก็เอาทุกข์นั้นแหละมาช่วยเตือนสติตัวเองโดยการอธิษฐานตีกรอบล้อมคอกเอาไว้ หรือบางท่านทำบุญมาดีละโลกแล้วคงจะได้ไปเกิดในสวรรค์แน่ๆแต่ว่าอยากจะเกิดในสวรรค์ชั้นที่เหมาะแก่การสร้างบารมีเช่นสวรรค์ชั้นดุสิตที่พระโพธิสัตว์ท่านชอบไปอยู่กันจึงอธิษฐานว่า สาธุ ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าทำดีแล้วนี้ ถ้าจะละจากโลกมนุษย์เมื่อไหร่ อย่าต้องไปที่อื่นเลย ขอไปพักอยู่ที่ดุสิตบุรี ไปเป็นเทวดาอยู่ใกล้ๆพระโพธิสัตว์ จะได้ไปฟังเทศจากท่านต่อได้ คำอธิษฐานเหล่านี้จะมีเพิ่มขึ้นทับทวีไปเรื่อยๆเพื่อป้องกันไม่ให้มีอะไรมาล่วงล้ำกล้ำกลายเกินเราได้และสนับสนุนให้เราสร้างบุญบารมีได้อย่างเต็มที่ อธิษฐานจึงจัดเป็นหนึ่งในบารมี10 ทัศซึ่งพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ก่อนจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ท่านอธิษฐานกันมาอย่างเชี่ยวชาญทีเดียวเพราะฉะนั้นทำบุญแล้วตั้งใจอธิษฐานและตั้งใจศึกษาเรื่องการอธิษฐานจากพระไตรปิฎกให้ดีการสร้างความดีการสร้างบารมีของเราจะได้ไม่ไปสะดุดในภพเบื้องหน้าจนกระทั่งถึงวันลาจากโลกนี้ไปสู่พระนิพพาน และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้จากธรรมะคุณครูไม่เล็กและหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ